เดี๋ยวผมจะบอกการที่ครูพิมพ์หรือพิมพ์กับผู้ปกครองมาแบบนี้ผมว่ามันเป็นการประชดประชันครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะให้ครูเปลี่ยนยังไงในเมื่อมันเขียนแล้วก็ใช้ไปแล้ว
ราชการ
เวลาคุยกันค่ะ
ไม่ใช่แล้วแล้วแล้วคุณครูมีปฏิกิริยานะผมจะกล้าฝากลูกไว้กับคุณครูได้ไง
ครูก็ไม่กล้าสอนนะครูพูดจริงๆเพราะครูกลัวว่าพูดอะไรไปแล้วผิด
เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่กำลังวิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ เมื่อคุณแม่นะคะออกมาแชร์ประสบการณ์คุณครูเขียนชื่อลูกผิด ก็เลยอยากจะแก้ไขให้ถูกต้องลูกจะได้ไม่สับสน แต่ดูเหมือนเรื่องจะไม่จบลงง่ายๆ สุดท้ายต้องไปไกล่เกลี่ยกันที่ห้องผอ.จนเกิดวาทะเดือด เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ
ผอจะจัดการยังไงอะคะ
เราต้องจัดการครูเรื่องอะไรคะต้องจัดการครูเรื่องอะไรคะคำถามก่อนประโยคแรก
เออ
อ่าผมประเด็นครับเดี๋ยวผมจะบอกการที่ครูพิมพ์หรือพิมพ์กับผู้ปกครองมาแบบนี้ผมว่ามันเป็นการประชดประชันครับ
ใช่
คุณ
มัน
อืม
พ่อฟังนะคะคุณครูอธิบายว่าชื่อเล่นน้องคุณแม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะคุณครูเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ไออันนั้นผมเข้าใจครับอันนั้นก็ยังดีอยู่ครับพอไปเรื่อยๆอ่ะเราก็บอกว่าน้องสับสนนะแค่เปลี่ยนให้หน่อยคุณครูทำไมไม่ไม่ตอบว่าได้ค่ะง่ายกว่าไหมครับหรือว่า
เออ เออ เออ
ค่ะไม่ต้องไม่ต้องอะไรกับผม
ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
คุณครูก็อธิบายว่าชื่อไม่ได้ใช้ในทางราชการนะคะ
ก็ได้ครับ รู้ครับไม่ได้ใช้ในทางราชการ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะให้คุณครูเปลี่ยนยังไงในเมื่อมันเขียนแล้วก็ใช้ไปแล้ว
ไม่ค่ะก็ไม่ได้บอก
ไม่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 
เออ
ไม่ได้บอกให้เปลี่ยนนะครับ
ให้เปลี่ยนนะตอนนั้นค่ะคือเอ่อหลังจาก
อืม
ถ้าถ้าเขียนใหม่อ่ะ
นี้ก็ช่วยเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมคะก็คือใครจะไปบอกให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนนะตอนนั้นคือโรงเรียนมันก็เลิกแล้วไม่มีไม่มีใคร
แค่นั้นนะครับ
แล้วคุณครูก็บอกผู้ปกครองไหมคะ
มาบอกให้ครูเลยค่ะ
ตอนเนี้ย
เออ
ตอนเนี้ยคุณครูพิจารณากันเอาเลยครับเพราะว่าเรื่องมันไประดับประเทศแล้วครับผมบอกเลย
ใช่
ใช่ไปต่างประเทศนี้คุณพ่อรู้ไหมว่ามันผิดผิด
เขาเขารู้แล้ว
มันมันมันไม่ผิดครับ
กฎหมายด้วย
อ้าวถ้ามัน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 คือความจริงค่ะคือหนูอ่านเข้าใจ
เอาเลยครับถ้าถ้า ผมไม่ได้ด่าครูหรือแซะอะไรครูนะครับผมลงไว้เฉยครับ
ถ้าอ่าถ้าครูบอกว่าหนูอ่านแบบนั้น
อ้าวแล้วครูด่าผู้ปกครองประโยคไหนคะที่ครูด่าผู้ปกครอง
หนูไม่ได้บอกว่าครูด่าผู้ปกครองค่ะแต่หนูบอกว่าคุณครูใช้คำที่มันประชดประชันทุกครั้ง
เออ
มันไม่เหมาะสมครับจาก
เพราะว่าเวลาที่หนูคุยกับครูอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้คำตอบอะไรเลยหนูรู้สึกแต่ว่าครูอ่ะรู้สึกว่าจะเอาชนะจะเอาชนะอย่างเดียว
ไม่หรอกไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่มันทุกครั้งเองหนูคุยกับคุณครู
ไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะคะครูจะ
อ่ะ
คน
คุณครู
เอาชนะ
ปกติอ่ะ
ไม่รับฟังอ่ะเวลา
อย่างเดียวตรงไหนไม่ดี
ไม่ใช่แล้ว
คุย
ตรงไหน
แล้วแล้วคุณครูมีปฏิกิริยานะผมจะกล้าฝากลูกไว้กับคุณครูได้ไงผมเอา
กันค่ะ ใช่
ถ้าคุณพ่อไม่สบายครูก็ไม่ครูก็ไม่กล้าสอนนะครูพูดจริงๆเพราะครูกลัวว่าพูดอะไรไปแล้วผิดอะไรเดี๋ยวไม่ถูกใจผู้ปกครอง
แค่นี้
แม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่เนี่ยค่ะกลัวจะพูดอะไรไปแล้วก็ผิดทุกวันเนี้ยเวลาจะพิมพ์ไลน์อะไรไปหาคุณครูอะ
อ่ะ แต่ตอนนี้คุณครู ครูก็กลัวว่าครูพูดอะไรไปคุณแม่ก็จะจับผิดทุกประโยคที่คุณครูเขียน
ฟังก่อน ผมผมไม่เคยจับผิดอะ
ใช่แล้วคุณแม่คุณแม่มาตอบว่าเออน้องสับสนครูก็บอกแล้วครูไม่ได้ให้น้องพัดมาส่งค่ะชื่อให้น้องฝึกเขียนชื่อจริงให้มาถูก
ยาวมากเลยครับ ไม่เขาสักไม่ครูฟัง ผมอยู่บ้านกับเขาอะ
คุณครูก็มีลูกคุณครูก็น่าจะเข้าใจนะคะว่า เด็กที่ที่เขาสับสนเนี่ยเขาจะเกิดคำถาม ก็ไม่คิดว่าคุณครูจะตอบมาแบบนั้นค่ะ
แค่บอกว่าเด็กเด็กมันสับสนแค่นั้น
ครูคะเด็กเด็กอายุเท่านี้เขาสับสน
เอาแล้วครูก็อธิบายแล้วใช่ไหมคะว่าอ๋อไม่เป็นไรแม่อย่าซีเรียสคุณครูขึ้นหัวแม่อย่าซีเรียสเลยค่ะมันเป็นชื่อเล่น
มัน จริงๆแล้วอ่ะคุณครูไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยซ้ำค่ะ
อ่ะ อ๋ออันนี้ครูผิดที่ครูอธิบาย
เอ่อ
อืม แต่ถ้าครูไม่อธิบายคุณแม่ก็ว่า
ก็อธิบาย อธิบายมันก็อธิบายได้แต่ครูก็ต้องถอนแก้
คุณแม่ก็ว่าครูไม่ตอบพอครูไม่ตอบคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้คำตอบอะไรจากครูพอครูอธิบายคุณแม่ก็ไม่ถูกใจ
ก็ ค่ะ
พอมาอันนี้เราจบกับ
อืม
อ่ะก็ตามนั้นแหละ
คุณครูแล้ว
ก็
นี่เราจบกับคุณครูแล้ว
<coughs> ก็ต่างคนก็ต่างคิดว่าตัวเอง
ใช่ถ้าครูมั่นใจว่าครูถูก
ถูก
และถ้าผอ
มันไม่จบหรอกค่ะ
จัดการเรื่องนี้ยังไงผมก็นั่นแหละ
ตามนั้นแหละค่ะตามตามตามคำ
ตามตามนั้นเลยครับ ถ้าจัดการกันไม่ได้ผมก็ออกแค่นั้นเอง
ขอไว้
ก็ ถ้าผู้ปกครอง อยากให้ทำยังไงเพราะว่าตอนนี้ครูเขาก็รู้แล้วว่าเออคือมัน มันอาจจะอยู่ที่การสื่อสารกันด้วยเนาะเพราะต่างฝ่ายก็ต่างแบบ
ไม่ไม่พอครับอันนี้ผมขอแทรกนะครับ
พูด ค่ะ
แบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วปฏิกิริยาครูคนนี้เป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับ
แต่ว่าแต่ว่าไม่อะไร
คือ ใช่แต่ครูเขาอะเป็นคนที่ตรงตรง
ผมก็ตรงเหมือนกันครับ
อ่าใช่คือตรงกับตรงก็มาเจอกันนะเนาะบางทีแบบว่ามันก็อาจจะเกิดแบบการเข้าใจสื่อสารกันผิดหรือคือแต่ครูเขาก็
ครับ
พยายามแบบเออจะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยพฤติเอ่อพฤติกรรมของครูเขาที่ว่าเขาแบบเป็นคนแบบพูดตรงตรงแล้วก็คิดว่าเออแบบนี้แบบนี้อยากจะทำให้มันแบบเออจบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ